สวัสดีครับท่านผู้ชมในช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเราก็มา เช็คแล้วก็อัปเดตสภาพอากาศกันนะครับว่าวันนี้ มีอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นบ้างนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเรามาอัปเดตเส้นทางของพายุไต้ฝุ่นนะครับ Ragasa นะครับใช่ครับขณะนี้นะครับพายุ Ragasa เนี่ยนะครับเขาได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยมา อัปเดตกันในช่วงท้ายๆคลิปนะครับเดี๋ยวในช่วงแรกเนี่ย เรามาติดตามแล้วก็อัปเดตนะครับลักษณะของฝนประจำวันกันก่อนนะครับว่า วันนี้พื้นที่ใดบ้างจะเป็นพื้นที่เสี่ยงมีปริมาณของฝน นะครับแล้วก็สภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย นะครับในช่วงนี้ก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีก็คือมีแนวของร่องมรสุม นะครับแล้วก็มีมรสุมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ ที่ส่งผลทำให้ในประเทศไทยของบ้านเราในช่วงนี้มีปริมาณของฝนเกิดขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับภาพถ่ายปริมาณของฝนสดจากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับในช่วงเช้าวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางตอนบนนะครับเพราะว่าแนวร่องมรสุมได้เคลื่อนขยับขึ้นมานะครับทางตอนบน ก็จะปกคลุมนะครับทางช่วงนี้ก็คือทางช่วงใกล้ๆกับ บริเวณทางเชียงดาวแถวทางใกล้ๆกับทางปางแขวง นะครับแล้วก็แถวทางช่วงจังหวัดเชียงใหม่ทางช่วงดอยสะเก็ด นะครับแถวทางช่วงบ้านอ่อนกลาง แถวทางบ้านหลวงนะครับแล้วก็ กำลังเคลื่อนตัวไปแถวทางช่วงบ้านวังใหม่ นะครับบ้านวังใหม่แล้วก็บ้านต้นพึ่งนะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวเหนือนะครับหลายๆท่านช่วงนี้บอกว่าการมาของฝนในรอบนี้นะครับฝนที่กำลังจะมาในชุดใหญ่เนี่ยไม่ต้องมาแล้วก็ได้นะครับขอเป็นลมหนาวแทนนะครับพ่อแม่พี่น้องภาคเหนือเริ่มเริ่มพูดอย่างนั้นแล้วนะครับอยากได้ลมหนาว นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ทางช่วงสันกำแพงนะครับมีฝนเข้าตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ สันกำแพงบ้านสันทรายแล้วก็เฉียวเฉียวแถวทางจังหวัดลำพูนนะครับทางช่วงห้วยทราย แล้วก็แถวทางช่วงสองนะครับทางช่วงล้องกวาง ทางช่วงแม่ทะทางบ้านเวียงเหนือจังหวัดแพร่นะครับ แล้วก็ทางช่วงบ้านโดนเหนือทางบ้านนาตอง แล้วก็ทางน้ำพลาทางท่าปลา ทางบ้านห้วยไร่ทางบ้านป่าไผ่ ทางเป่าปมทางช่วงเด่นชัยค่อนข้างตกหนักนะครับทางรอง ทางบ้านผาแมวทางบ้านแม่วะทางเกาะคาทางจังหวัดลำปาง ทางบ้านทุ่งเกวียนนะครับ นี่คือพื้นที่ที่มีอ่าปริมาณของกลุ่มฝนใหญ่ๆนะครับที่ไปปกคลุมก็ทางช่วงเชียงใหม่ลำพูนลำปาง นะครับไล่ลงมาทางจังหวัดแพร่เด่นชัย แล้วก็จนถึงจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับกลุ่มเดียวนะครับก้อนเดียว เรียกได้ว่าปกคลุมหลายๆจังหวัดเลยนะครับแล้วก็กำลังขยายตัวขึ้นไป นะครับมีผลกระทบกับทางช่วงจังหวัดพะเยา ต่อไปนะครับจังหวัดพะเยาแล้วก็ทางจังหวัดน่านก็ เริ่มอ่ามีอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับแถวทางช่วงปง แถวทางช่วงศพขุนนะครับแล้วก็ ทางเทศบาลเมืองน่านนะครับใกล้ๆทางบ้านน้ำพุนะครับ ก็เรียกได้ว่าเข้าตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลยนะครับ ทางนายางทางใกล้ๆกับทางชาติตรกาศ นะครับก็มีอยู่กลุ่มเดียวนะครับมีอยู่กลุ่มเดียว ส่วนในพื้นที่อื่นๆเนี่ยนะครับก็สภาพอากาศ ไม่มีนะครับแถวแม่สอดพบพระไม่มีนะครับเนี่ยนะครับไม่มีไม่มีนะครับ แล้วก็ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็จะเป็นลักษณะไม่ใช่กลุ่มก้อน แต่จะเป็นลักษณะกระจายกระจายนะครับเป็นจุดเป็นหย่อม นะครับแล้วก็อาจจะมีกลุ่มเล็กๆอยู่บ้างนะครับแถวทางช่วงบ้านเลิงแถวบ้านกลางแถวทางช่วงดงมะไฟ บ้านโคกบ้านม่วงดงสวรรค์ นะครับทางช่วงอ่าบ้านนาเกน แล้วก็ทางช่วงกลางใหญ่ทางช่วงอำเภอท่าบ่อ นะครับบ้านพำไผ่แล้วก็อำเภอโนนวารี ดงหนองบอนนะครับดงหนองบอน แล้วก็แถวมีครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับทางช่วง หนองสองห้องนะครับจังหวัดหนองคาย แล้วก็จังหวัดอุดรธานีทางช่วงดอนกลอยนะครับ ก็มีอยู่แล้วก็ทางกุดน้ำใสทางกุดดูกำลังตกหนัก นะครับ ฝายหินน้ำคำ แล้วก็คำหนังปุ่มนะครับทางช่วงบ้านคำจันทร์ นะครับบ้านคำจันทร์ดงเย็นนะครับ แล้วก็ทางช่วงจังหวัดบึงกาฬนะครับก็เป็นแบบกลุ่มอ่ากลุ่มไม่ค่อยใหญ่นะครับแล้วก็ กลุ่มฝนก็ไม่ค่อยเยอะด้วยนะครับไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เยอะด้วยนะครับเป็นเล็กน้อยเล็กน้อยนะครับ กำแพงเพชรแถวทางจังหวัดบึงกาฬนะครับ แล้วก็เป็นจุดเป็นหย่อมแถวทางช่วงโพนงามแถวทางช่วงบ้านก่อ คำนกกกคำให้ทางศรีสงคราม แล้วก็ทางช่วงนาดีทางอ่าสกลนครนะครับสกลนครนครพนม นะครับ แล้วก็ทางตอนล่างนะครับแถวทางขอนแก่นเนี่ยก็จะเป็นแบบ ครึ้ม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 นะครับครึ้ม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 นะครับแถวมหาสารคาม ทางหัวขั้วทางจังหวัดกาฬสินธุ์ทางกุดหลัง ทางอำเภอวาปีปทุมแล้วก็ทางช่วงนาเชือกนะครับ นาเชือกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับจังหวัดบุรีรัมย์ ทางช่วงบ้านตะขบนะครับมันมีมาตั้งแต่ทางช่วงพิมาย พิมายลงมาทางตะขบนะครับทางอาบูตะวง แล้วก็ทางหนองโดนทางสวายจีกนะครับทางตาแพ้ว แล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็มาถึง ทางช่วงพับพาชัยทางเดือพัฒนาทางปราสาทกาบเชิง นะครับจังหวัดสุรินทร์ แล้วก็ทางตอนล่างๆนะครับ นอกนั้นก็ก็ไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็ทาง ภาคกลางนี่เรียกได้ว่ามันมันไม่มีก็ว่าได้ทางช่วงภาคกลางนะครับในช่วงเช้า แล้วก็ทางช่วงภาคตะวันออกนะครับมันไม่ค่อยมีนะครับมันไม่มีเลย นะครับทางภาคใต้นี่วันนี้พิษตาเลยนะครับภาคใต้ไม่มีฝนเลยนะครับสามภาคนะครับวันนี้กลางตะวันออกใต้นะครับในช่วงเช้าไม่มีฝนนะครับมีฝนอยู่สองภาคก็คือทางช่วงภาคเหนือ กับทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็วงเล็บทางตอนบนนะครับค่อนข้างเยอะ ทางตอนล่างก็แถวทางบุรีรัมย์แล้วก็ทางสุรินทร์ นะครับแต่เป็นเล็กน้อยเท่านั้นจากนั้นเรามาอัปเดตนะครับข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยทางตอนบนมีฝนตกหนักในบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณทางจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดตากจังหวัดจันทบุรีและก็จังหวัดตราด ขอให้ชาอาประชาชนนะครับในพื้นที่บริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและก็ฝนที่ตกสะสม เนื่องจากล่องมรสุมพาดผ่านทางช่วงภาคเหนือตอนล่างทางช่วงภาคกลางตอนบนและทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยแล้วก็ทางอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง สำหรับบริเวณทางช่วงทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรส่วนทางทะเลอันดามันตอนล่างและทางอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนอง พยากรณ์อากาศในแต่ละภาคนะครับทางช่วงภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยาจังหวัดน่านจังหวัดลำปางจังหวัดลำพูนจังหวัดตาก จังหวัดสุโขทัยจังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดพิจิตรและทางช่วงจังหวัดเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมแปรปรวนความเร็วอยู่ที่ ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณทางจังหวัดเลยจังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดชัยภูมิจังหวัดขอนแก่นจังหวัดมหาสารคามจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดยโสธร จังหวัดอำนาจเจริญจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษและก็ทางจังหวัดอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมแปรปรวนความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางช่วงภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดลพบุรี จังหวัดสระบุรี และทางจังหวัดกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางช่วงภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดนครนายก จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดจันทบุรี และบริเวณจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ทางช่วงภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดเพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และก็ทางจังหวัดชุมพร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ทางฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดระนองและก็ทางจังหวัดพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่ทางจังหวัดพังงาขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่ทางจังหวัดภูเก็ตลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นนะครับเรามาอัปเดตในส่วนของอ่าสภาพอากาศนะครับที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยจากอ่ะโมเดลนะครับคาดการณ์ล่าสุดแล้วก็รวมถึง เส้นทางของพายุ Ragasa นะครับที่กำลังเคลื่อนตัวมาเข้าใกล้กับทางช่วงหัวเกาะลูซอนของทางประเทศฟิลิปปินส์นะครับมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งก็คาดการณ์ว่าตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้ ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับจนถึงช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สภาพอากาศและก็ปริมาณของฝนที่เกิดขึ้นในประเทศไทยยังคงเกิดขึ้นจากมรสุมนะครับที่มีกำลังค่อนข้างแรง โดยเฉพาะในช่วงบ่ายวันนี้ถ้าหากว่าเราดูจากในพื้นกระแสของลมในระดับชั้นมรสุมนะครับในช่วงบ่ายๆเที่ยงเที่ยงบ่ายๆของวันนี้จะมีกำลังที่ค่อนข้างแรงถึงแรงมาก จะส่งผลกระทบทำให้ทางประเทศไทยตอนบนจะมีปริมาณของฝนที่ค่อนข้างตกหนักกระจายตัวหลายพื้นที่ แล้วก็แนวร่องมรสุมที่พัดผ่านนะครับ แล้วก็ถ้าเรามาดูในเรื่องของฝนฟ้าคาดการณ์นะครับ ตั้งแต่ช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆของวันนี้นะครับ ในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่ สิบห้า สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ในประเทศไทยของบ้านเราเนี่ยก็ความกดอากาศต่ำปกคลุมก็คือความร้อนชื้นนะครับ ยกตัวปริมาณความชื้นหรือว่ากลุ่มเมฆค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็คาดการณ์มีปริมาณของฝนตกหนักนะครับ เน้นทางประเทศไทยตอนบน ก็คือพื้นที่สีเหลืองนะครับ จะเป็นตกกระจายกระจายนะครับ หลายพื้นที่ พื้นที่สีเหลืองแล้วก็พื้นที่สีเขียวก็บ่งชี้ว่าเป็นปริมาณของกลุ่มฝนที่คาดการณ์ว่าในระดับตกหนักปานกลางนะครับ ทางจังหวัดลำปาง จังหวัดแถวทางช่วงวังชิ้น จังหวัดแพร่แถวทางงาว แล้วก็ทางช่วงจังหวัดเชียงใหม่ ทางช่วงแม่แจ่มนะครับ ทางแม่เสลียง ทางอมก๋อย แล้วก็ทางลี้ ทางนาตาโพ ท่าสองยาง เจดีโคพบพระนะครับ บริเวณทางจังหวัดตากนาโบด ทางช่วงผ่านกระต่ายกำแพงเพชร ทางคลองลานโค้งวิไล ทางบ้านปางมาค้าบ้านไร่ ทางลานหมาใน จังหวัดนครสวรรค์ชุมแสงบางบุญนาค บึงนาลางนะครับ จังหวัดพิจิตรตะพานหิน แล้วก็อาจจะมีประปายแถวทางพิษณุโลกบ้านใหม่ สำหวายห้วยดังนาอย่างแถวทางชาติตระการ บ้านโป่ง แล้วก็ทางช่วงฝักท่า น้ำพุเวียงสาเทศบาลเมืองน่าน ทางปัวทางบ่อเกลือทางทุ่งช้าง ผาหลักปงนะครับ เป็นพื้นที่สีฟ้านะครับ ฝนตกกระจายกระจายเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตกหนักในบางช่วงเวลานะครับ จังหวัดพะเยา วังเหนือแม่ใจโป่งนก ทางพาน ทางแม่สวย ทางพญาเมงลาย ทางเทิงนะครับ ทางจังหวัดเชียงราย ทางชัยประการอรุโนไทย เชียงดาวพร้าว ปางแขวง ห้วยดุย ห้วยทรายนะครับ แล้วก็ทางช่วงขุนยวมทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วก็ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ วันนี้ในช่วงตั้งแต่บ่ายๆจนถึงเย็นๆก็ถือว่าเป็นวันที่พีคที่สุดนะครับ ในรอบนี้นะครับ มีปริมาณของฝนค่อนข้างตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่นะครับ ทางตั้งแต่หนองบัวลำพูนะครับ ทางอาคอกวัว ทางวังเพิ่ม ชุมแพทุ่งพระนะครับ ลงมาจังหวัดขอนแก่น ทางพล ทางปะทาย ทางบัวใหญ่ ทางพยัคฆภูมิพิสัย อำเภอคูเมือง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ทางกระสังพระพาชัย นางรองตะขบนะครับ แล้วก็พื้นที่สีฟ้าปกคลุมทางจังหวัดนครราชสีมาครับทางช่วงในตัว อำเภอเมืองนะครับอำเภอขามทะเลสออำเภอโนนไทยอำเภอโชคชัยนะครับทางช่วงอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอโนนชัย อำเภอปักธงชัยอำเภอสูงเนินอำเภอโนนสูงอำเภอจักราชนะครับอำเภอสีคิ้ว อำเภอขามสแกแสงนะครับอำเภอพระทองคำอำเภอหนองบุญมาก อำเภอคอนบุรีอำเภอพิมายอำเภอห้วยแถลง อำเภอวังน้ำเขียวอำเภอคงอำเภอด่านขุนทด ทางช่วงอำเภอปากช่องนะครับทางอำเภอเสริงสาง แล้วก็ทางช่วงอำเภอเทพารักษ์อำเภอปะทายอำเภอชุมพวงอำเภอบัวใหญ่ อำเภอเมืองยางอำเภอแก่งสนามนางอำเภอบัวลายอำเภอศรีดาอำเภอลำทะเมนชัย นะครับนี่คือพื้นที่เสี่ยงทางนครราชสีมานะครับทางสุรินทร์นะครับก็หลายพื้นที่ศรีขอรภูมิสนมกระสังปราสาทนะครับทางสังขละปางกู่ภูสิงห์ห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษอำเภอเมืองยางชุมน้อยกันทรลมสำโรง เบญจลักษ์กันทรลักษ์ทางเดชอุดมบ้านอีหมูบีพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีทางศรีเมืองใหม่อำนาจเจริญปาติ้วคำเขื่อนแก้วยโสธร นะครับจังหวัดยโสธรทรายมูลแล้วก็ทางช่วงจังหวัดร้อยเอ็ดทางโพชัยทางโพนทอง บ้านแดงนิคมคำสร้อยนะครับ ทางกุชินาลาตำบลบนนะครับแล้วก็ทางช่วงนาเมินนามนนะครับ แล้วก็จังหวัดกาฬสินธุ์อย่างตลาดนะครับทางช่วงจังหวัดมหาสารคามหนองโน นะครับทางบ่อบือแล้วก็ทางนาโพ นะครับนี่คือพื้นที่เสี่ยงทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แล้วก็ในส่วนของทางช่วงภาคกลางนะครับก็ ตั้งแต่ทางช่วงจังหวัดนครสวรรค์นะครับวันนี้ก็มีลุ้นนะครับจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาททางสุพรรณบุรีจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดราชบุรีนะครับ แล้วก็กรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมราชบุรี นะครับพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีลพบุรีทางสระบุรี นะครับวันนี้ก็เสี่ยงตกกระจายตัวนะครับปริมาณของฝนค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงเที่ยงๆบ่ายๆวันนี้นะครับทาง ภาคตะวันออกนะครับตั้งแต่นครนายกปราจีนบุรีมาทางสระแก้วคลองตะเกาของหาดสอยดาว ทางแกงทางจันทบุรีคุ้งวิมานแหลมสิงห์ทางจังหวัดตราดเขาคิชกูฏนะครับ แล้วก็ทำสำหรับทางช่วงภาคใต้นะครับภาคใต้วันนี้จะเน้นทางภาคใต้ตอนบนนะครับแถว ทางอาเพชรบุรีหัวหินชะอำแล้วก็ทางประจวบคีรีขันธ์ นะครับแล้วก็ตั้งแต่ทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงมาเนี่ย ฝนค่อนข้างเรียกได้ว่าเกือบจะไม่มีนะครับสำหรับทางภาคใต้จากนั้นนะครับถ้าเรามาอัปเดตในส่วนของเส้นทางของพายุนะครับอ่า Ragasa เนี่ยนะครับที่กำลังจะเคลื่อนตัว พาดผ่านทางช่วงหัวเกาะของทางประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ในช่วงประมาณวันจันทร์วันอังคารนี้แหละนะครับวันจันทร์วันอังคารนี้แหละก็จะเคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้นะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับพายุลูกนี้ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นไต้ฝุ่นแล้วนะครับใช่ครับพายุลูกนี้ได้พัฒนาตัวขึ้นเป็นระดับไต้ฝุ่นแล้วเพราะยังอยู่ในทะเลหรือว่าในมหาสมุทรแปซิฟิกฉะนั้นหมายความว่าชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากเคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้นะครับมาด้วยกำลังแรงระดับไต้ฝุ่นแต่จะเป็น ระดับไต้ฝุ่นระดับไหนนะครับไต้ฝุ่นมันมีหลายระดับ นะครับแล้วก็พอหลังจากที่พายุไต้ฝุ่นเนี่ยนะครับเคลื่อนตัวเข้ามา ใกล้กับทางช่วงบริเวณฮ่องกงหรือทางประเทศจีนทางตอนใต้ๆจากนั้นนะครับโมเดลก็มีการอัปเดตเส้นทางนะครับลัดเลาะตามแนวชายฝั่งนะครับยังคงชี้เป้าว่าลัดเลาะตามแนวชายฝั่งของทางประเทศจีน แล้วก็จะมา เคลื่อนคาดว่านะครับจะเคลื่อนตัว ถ้าไม่ขึ้นขึ้นจีนทางตอนใต้ก็เข้าทางช่วงเวียดนามตอนบน นะครับประมาณช่วงวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะครับก็น่าจะเป็นตัวชี้วัดแล้ว นะครับว่าจะส่งผลกระทบกับประเทศไทยของบ้านเรา มากน้อยเพียงใดนะครับจะส่งผลกระทบโดยตรงๆหรือว่าจะส่งผลกระทบอ้อมๆนะครับแต่ทางนี้แล้วก็ทางนั้นเนี่ยพายุไต้ฝุ่นที่เคลื่อนตัวมานะครับพอมา ขึ้นฝั่งแถวทางช่วงเวียดนาม จากนั้นนะครับพายุไต้ฝุ่นจะอ่อนกำลังลงนะครับก่อนที่จะส่งผลกระทบกับ ประเทศไทยของบ้านเราจะอ่อนกำลังลง นะครับก็อาจจะกลายเป็นพายุในระดับดีเปรสชันหรือไม่ก็หย่อมความกดอากาศต่ำ นะครับที่จะเข้ามามีบทบาท กับสภาพอากาศในประเทศไทยของบ้านเรา ฉะนั้นหมายความว่าในประเทศไทยของบ้านเราก็จะมีปริมาณของฝน นะครับตกลักษณะมีปริมาณของฝนเพิ่มและก็ตกหนักกระจายตัวหลายพื้นที่ นะครับสิ่งที่ค่อนข้างน่าจับตาแล้วก็น่ากังวลก็คือปริมาณของฝนตกสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันเกิดขึ้นแล้วก็น้ำป่า ไหลหลากนะครับเพราะว่ามีปริมาณของฝนเพิ่ม แล้วก็ปริมาณของฝนที่ตกสะสมอยู่เดิมแล้ว นะครับในช่วงนี้หลายพื้นที่โดยเฉพาะทางช่วงภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับในช่วงนี้โดยเฉพาะทางตอนบนของอีสานนะครับก็ยังคงต้องจับตาแล้วก็แจ้งเตือนนะครับขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการ ประกอบการตัดสินใจนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปถัดไปหากว่าท่านใดที่ฟังแล้วเห็นและมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลยทั้งหมดสำหรับการอัปเดตในคลิปนี้กับผมแอดมินรุต สิทธิคนจนสวัสดีครับ